สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ไทยแคทอลิกนิวส์ของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับ
Tecnologie di per alleviare la povertà, incoraggiare una cultura dell'incontro e far arrivare un messaggio di speranza.
มาร์คซัคเคอร์เบิร์กผู้ ก่อตั้ง Facebook เข้าเฝ้าพระสันตะปาปา เช้าวันจันทร์ที่ 29 กรกฎาคม สมเด็จพระสันตะปาปาฟ
Papa Francesco ha raggiunto oggi a Casa Santa Marta in Vaticano Mark Zuckerberg, fondatore e amministratore delegato di Facebook,
รังซิสทรงต้อนรับ มาร์ค ซัคเคอร์เบิร์กผู้ ก่อตั้ง Facebook และภรรยาเป็นการส่วนพระองค์ทั้งสองสนทนาถึงวิธี ใช้เทคโนโลยีการสื่อสารเพื่อบรรเทาความยากไร้ส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งการพบปะ
accompagnato dalla moglie. Fra i si legge in una nota della sala stampa vaticana
และช่วยนำสารแห่งความหวังไปยังผู้ ด้อยโอกาส
parlato di come usare le tecnologie di comunicazione per alleviare la povertà,
สรุปในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาผู้นำบริษัทด้านเทคโนโลยีการสื่อสารระดับโลกทั้ง
incoraggiare una cultura dell'incontro e fare arrivare un messaggio di speranza,
4 จาก Google Apple Instagram และ Facebook
specialmente alle persone più disagiate.
ต่างมาเข้าเฝ้าพระสันตะปาปาครบทั้งหมดแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ไทยแคทอลิกนิวส์สำหรับวันนี้สวัสดีครับ